ยิ่งแก่ยิ่งหล่อยังไงก็ไม่รู้
อ๋อที่ พูดถึงนี่หมายถึงกระหม่อมฉัน
หมายถึงกระผมเนี่ยแหละครับ
จะไม่แก่ได้ยังไง ตอนนี้รัชทายาท3 คนแล้วนะเพคะ
โอ้ยลูก
เพราะ
คนแล้ว
เป็นเวลาเดียวกับที่องค์ราชบุตรทั้งสองครับโกมอยและโกมล
พระบิดา
อ้าว
ไม่ได้เจอพระบิดานาน แต่งตัวลายไทยด้วยนะไม่ใช่
พ่อเน้นน่ารักนะลูก โอ้โหไอ้หนูลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะพระบิดา
ปีนี้พ่อเข้าวัยจะ50แต่ไอ้หนูเนี่ยเพิ่ง17ต้น
17 ปีผ่านไปวัยเหมือนโกหก แต่พระมารดายังสวยปิ๊งเลยนะพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมาก เจ้าน่ะปากหวานกับแม่ตลอดเลยนะ
เสด็จพ่อ
ขอเดชะองค์ฝาบาท
โอ้ย ฟาบาท
ขณะนี้คณะกรรมการได้ตามหาผ้าม่านวัดอยู่ ช่วยเอาไปคืนด้วย
ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ของเขา
มันไร้ไส้
เสด็จพ่อ
ไอ้ที่ประสูตรของเขา
แล้ว
เสด็จแม่
โกหมดลูกพ่อ
กระหม่อมฉันเนี่ย จากบ้านจากเมืองไป เป็นเวลาก็หลายปี เสด็จพ่อ และดูก็ ทรงพระหล่อขึ้นหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
โกมล
เสด็จแม่ก็สวยนะพระเจ้าค่ะ
และโกเม่น พ่อรู้สึกว่า เองทั้งสองคนเนี่ยจะชมแม่มากเกินไป
เออ
ยังไงก็ระวังนิดนึง
เจ้า
เพราะว่า
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ฮะ
ลูกเพคะ
ลูกแต่นอกเรื่องมันไม่ได้มองเป็นลูกไงล่ะ
ก็ของฉันเป็นเพียงแค่เป็นสายเลือด
โอ้เดี๋ยวเรากึกกักกักกักไปเลยไหมเนี่ย
พอบอกว่านอกเรื่องเนี่ยมันลิ้นมันตะกุกตะกักยังไงก็ไม่รู้
เสด็จพี่ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะคือก่อนหน้านี้ก่อนที่กระหม่อมฉันเนี่ย ก่อนจะไปอยู่สำนักดาบเนี่ยกระหม่อมฉันน่ะเคยกอดกับแม่ห่างจาก สำนักดาบไปนานอยากจะกอดกับเส้ด็จแม่
โอ ไอ้หนูคิดถึงแม่ก็ไม่บอกโถ
เสด็จแม่
โอ้ยจอมพลทำไมทำแบบนี้
อ้าวแล้วไม่ด่าจอมพลทำไม
พระมารดา น้องหอมไปแล้วอ่ะ กล่อมฉันขอกอดได้ไหมอ่ะ
อันนี้ลูกคนโตมาโอ้
โอ้โหนำชัยทำไมทำแบบนี้
ไม่ด่านำชัยทำไม
ฉันกอดลูกไปแล้วนะเพคะเจ้าพี่
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะเป็นไงบ้างลูกทั้งสองคนของพ่อ อยู่ดีไหมลูกในเรื่องมึงสองคนลูกกู อ้าวมึงจบมาตั้งแต่ขัตติยะแล้วพระองค์ท่าน
ว่าไง
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะตอนนี้เกิดเรื่องไหนพระองค์รู้หรือเปล่า ก็ราชบุตรโกมินนะนี่ตอนเนี้ยวิ่งเล่นไป
ขอเดชะบัดเดี๋ยวนี้กองทัพของพญานคราชบุกเมืองของเราแล้ว
เจ้าพี่
นี่ไงไม่ทันไรมาแล้ว
โกมิน
ใช่ โกมินไปฆ่าชาวพญานาคคนหนึ่งตายคามือเลยพี่ค่ะ
เป็นความจริงนะเนี่ย
จริงพี่ค่ะองค์หญิง
เราจะทำเช่นไรดีไหมคะเจ้าพี่
โกมิน เจ้าไม่คงรู้สินะ ว่าน้องเจ้า ที่พ่อเรียกเจ้ากลับมา เพราะพ่อไม่สามารถกำราบโกมินได้ นับตั้งแต่วันที่โกมินเกิดมีกำไลหยกติดตัวมาพร้อมด้วยผ้าแพรสีแดงถ้าเขาก่อเรื่องวุ่นวายราชบุตรพ่อทั้งสอง
พระเจ้าค่ะ
จงตัดแต่งพยุหะแสงยากรมือนี้เจ้าและพ่อจะออกไปเจรจากับองค์พุทธง แต่พี่จะรีบกลับมา
อย่าทำอะไรโกมินนะโกมินยังเด็กนะลูกนะฝากดูแลลูกด้วย
คันว่า ได้เลิกเบิกพลระรบ ปืนลั่น ควันตลบ โกลาหล จะสำแดงเพลงฤทธิ์ ที่เรืองรน ไปผจญผ่านผู้ หมู่ นาคีไปลูก
กองทัพขององค์ขัตติยะ และสั่งให้ราชบุตรทั้งสองออกติดตาม
รับคำสั่ง ประกาศสิทธิ์ จากองค์บพิตร ผู้มี ถึงแม้จะพาย กลายเป็นผี รับรอง ไม่หนี หวั่นไหว
น่ากลัว
จะไปปราบผู้นำ
โอ้พวกมึงเป็นอะไรชอบกระทืบเท้ากันนะกูตกใจ
จะไปปราบผู้นำ แห่งลำน้ำนี้ ฮะอะไร
ไปนี่ก็ไปด้วยกันนี่ไง อย่าตกใจกันสิอย่าตกใจ
ทับสายนาที มาถึงว่าเรานี่น้องก็คือหนึ่ง เดี๋ยวจะต้องซึ้ง โศกสัน เดี๋ยวจะต้องซึ้ง โศกสัน เราก็แม่จะข้ามเขตสมุทร จะตาม ไปกดพวกมัน
ไป
อ้าวเฮ้ ท่านผู้ชมครับ สงครามนี้เป็นสงครามระหว่าง ใต้บาดาลนะครับ กับบนผืนดิน มนุษย์กับนาคา อ้าวเฮ้ มันแน่นอนครับ อ้าวเฮ้ อ้าวเฮ้
เราไม่เคยลุกราน ต่อแผ่นดินเมืองบาดาล หากแม้ข้ารู้ความจริงว่าลูกข้า เป็นผู้ปลิดชีวิตอัศวีลูกชายท่าน ข้าขัตติยะ ขอกราบประทานอภัย องค์กษัตริย์ภุชงค์ด้วยพุทธเจ้าค่ะ
ที่ข้าบุกถึงเมืองมนุษย์มาในครานี้ ข้าไม่ได้ต้องการคำขอโทษจากปากท่าน
แล้วท่านต้องการสิ่งใด
ข้าต้องการตัวไอ้โกมิน ไอ้โกมินมันอยู่ที่ไหน
กูอยู่นี่
นี่นะครับโกมินนะครับตัวแสบ ออกมาแล้ว
โกมิน อย่าเสียเวลามาตามหาตัวถ้าอยากได้หัวเชิญมา
โกมิน
ในเมื่อมึงเก่ง ปากกา จึงคิดมาทาถึงถิ่น
นี่ดวงชะตาสิ่งชาตะ
ใจเย็นลูก
โถ มึง
พ่อกลับบ้านไป
มันอะมนุษย์
ปาที
มึงสร้างกรรม สร้างสุข ไอ้พวก มนุษย์ สร้างสิ่ง
เวรย่อมระงับเวรได้ ด้วยการที่ไม่ จองเวร ควรมีธรรมะ ละเว้นใช้ปั้นน้ำเป็นก้อนหิน
ไอเด็กปากบอน กูจะสอนให้เข็ด
เดี๋ยวรู้ฤทธิ์เดช โกมิน
ระวังตัวนะเพคะ
ถึงดื้อถือดีถือมึงมีวิชาติดตัวอย่างนั้นเหรอ มึงไม่รู้จักกูพญานาคราชภุชง ถ้าอยากลองดี เดี๋ยวกูมีดีให้มึงดู
จะทำสิ่งใด
ไม่รอดแน่ ไอ้โกมิน
พระบิดาไม่นะโกมินเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพระบิดาโกมินพระบิดาถอยไปโกมิน ไปนะ
อ้า เฮ้ บัดเดี๋ยวนี้ อะไรจะเกิดขึ้นมาในท้องเรื่องติดตามครับ เขาจะแก้กรรมอย่างไร มาแล้วครับ แปลงเป็นพญานาค ร่างใหญ่ มาสู้ศึก
ไอ้พวกเรานะ
กับมนุษย์
วันนี้กูชาวมนุษย์จะไม่ยอมแพ้มึง พวกมึงไม่มีน้ำใจ กูต้องฆ่าพวกมึงให้หมด
เจ้าเด็กน้อยโก มิน โอเค วันนี้เจอศึกใหญ่ครับ องค์พญานาคราช
ขอชีวิตให้กับกิจการทุกท่านครับคุณต้องเชิญดีกับกู
โอ้ เอาเถอะ เฮ้ย เอ้า เอ้าเฮ้ย โกมินนั้น หาสู้องค์พญานาคราชได้ไหม ลง เอา เฮ้
ช้าก่อน ช้าก่อน ช้าก่อนเถิด ลูกชายข้าเป็นคนผิด ข้ามองในแววตาของท่าน ข้ารู้ว่าลูกข้าผิด เขายังเหิมเห่อและทะเยอทะยาน อยู่ในวัยคะนอง ท่านผู้ชม ข้าทราบกิตติศัพท์ของท่าน ว่าท่านก็คงจะเป็นชายชาตินักรบเยี่ยงข้า หากแม้วันนี้ ลูกข้าผิด ท่านก็ชาย ข้าก็ชาย สิ่งที่ข้าจะทำต่อไปนี้ ท่านย่อมรู้ ว่าข้ายอมท่าน มากน้อยสักเพียงใดท่านพ่อข้าขอ ชีวิต ลูกข้าเถิด
องค์ขัตติยะ ยอมก้มกราบเพื่อเสียศักดิ์ศรี ขอชีวิตลูกโกมินไว้
นี่เหรอ มารยาของมนุษย์ ที่จะร้องขอชีวิต เจ้าพี่เพคะ มารยาแค่นี้ มันคงทำอะไร ให้เจ้าพี่ใจอ่อนไม่ได้ ฆ่ามันเลย ฆ่ามันที่มันเอาลูกเราไป
พอได้แล้ว ศักดินาฐานของขัตติยะ ถ้าอยู่ในเมืองมนุษย์ก็คงไม่ต่างกับพวกเรา
พี่
เจ้าเป็นขัตติยราชบุตร ยอมลดศักดิ์ศรี เพื่อมาแลกกับชีวิตของลูกเจ้า จดจำศึกครั้งนี้เอาไว้ให้ดี สั่งสอนไอเด็กคนนี้เสียบ้าง อย่าสร้างความร้าวฉานให้แผ่นดินจนมากเกินไป จำเข้าไว้ให้ดี วันนี้เขาไว้ชีวิตลูกเจ้า แต่ถ้าหากผู้มนุษย์ อย่าคิดย่ำยี เหล่าพญานาคราชกับพวกเขาอีกแล้วก็ แผ่นดินของเจ้า จะกลายเป็นทะเลเพลิง
องค์ขัตติยะจึงตบที่ใบหน้าโกมินผู้เป็นลูก หมดทุกสิ่งแล้วซึ่งศักดิ์ศรีครับท่านผู้ชม
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อไม่เห็นต้องทำถึงขั้นนี้เลย คำว่าพ่อ ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกของตัวเอง
เสด็จพ่อ เพื่อการกระทำของลูกในวันนี้ มันทำให้พ่อต้องเสียด้วยศักดิ์ศรี เสียด้วยยศศักดิ์ ลูกโกมินขอโทษพระเจ้าค่ะ
โกมิน เจ้าเกิดมาพร้อมบุญญาธิการ เจ้าเกิดมาพร้อมสิ่งวิเศษมากมายที่ติดตัวเจ้ามา ไม่ว่าจะเป็นกำไลหยก ผ้าแพรสีแดง ซ้ำเจ้ายังสามารถยกทวนนิลพัฒน์ได้ แล้วทำไม เจ้าไม่ก่อประโยชน์ให้กับแผ่นดินนี้ เจ้ารังแต่จะเป็นภัยต่อคนในแผ่นดิน วันนี้เรามีภัย เจ้ารู้ไหมแผ่นดินขัตติยะจะจมอยู่ใต้วารีเพราะเจ้าเป็นชนวนเหตุ เจ้าไม่รู้หัวอกของคนเป็นพ่อ เพราะเจ้ามันยังเด็กเกินไป พ่อไม่สามารถจะคุมเจ้าให้อยู่ได้ งั้นเจ้าก็ไม่ต้องอยู่แผ่นดินนี้กับพ่อ ไปเถิดโกมิน
เสด็จพ่อ
ถ้าพ่อนั้น มิสามารถคุม การกระทำของเจ้าได้ พ่อจะพาเจ้า ไปอยู่กับแม่ชีสุวรรณคีรี
เสด็จพ่อ
เขาจะเป็นคนที่ควบคุมเจ้าได้
ลูกไม่ไปเสด็จพ่อ
ไปกับพ่อ
พ่อลูกไม่ไป
ไปโกมิน
ลูกไม่ไป
ไป
องค์ขัตติยะผู้เป็นพ่อ
ใจเย็นๆพี่ค่ะ
ได้ขืนใจ ของโก